สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้าเช้า แม่แจ๊คกี้มา เก็บผักดูโห เมื่อคืนฝนตกหนักมากเช้านี้ หมอกลงเต็มเลยเนี่ยบรรยากาศรอบๆบ้าน เนี่ยแม่แจ๊คกี้มาเก็บผักให้น้องๆจะส่ง ให้เด็กๆที่กรุงเทพ วันนี้เนี่ยสวนผักที่เราปลูกไว้ นี่เราจะปลูกไว้กิน ไม่ได้ปลูกขายนะคะเราปลูกไว้กินแค่นั้นเฉยๆไม่ได้ปลูกเยอะแยะมากมาย เนี่ยเมื่อวานปลูกคะน้าพอดีเลยฝนตกลงมา เนี่ย นี่ผักกาดกำลังหวาน ถั่วฝักยาว สวนเล็กๆเราก็เอา อะไรมาลง นิดๆหน่อยๆเนาะไม่ต้องลงมากเอาไว้พอกิน เนี่ย เราก็ปลูกเนี่ย กะเพรา มะเขือ เนี่ยเราปลูกคะน้าไว้เนี่ยปลูกเมื่อวาน พอดีได้ฝนพอดีนะ ต้นพริก ปลูกไว้ หลายๆอย่าง สวนเล็กๆไม่ต้องปลูกเลยแม่ผักชี นี่ผักชีถอนไปละนี่กะเพรา เห็นไหมนี่กะเพรา ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ต้องซื้อต้องหา ถ้าเราขยันปลูกนะ ปลูกไว้กิน นิดๆหน่อยๆพอกินไม่ต้องปลูกมาก เนี่ย เนี่ยแปลง ผักชีนี่เพิ่งถอนไปเมื่อกี้นี่เองเนี่ย นี่ผักกาด ผักกาดกะหล่ำปี ปลูกไว้ เอาไว้กิน เราไม่ต้อง พ่นยาไม่ต้องมีสารพิษปลูกแบบธรรมชาติ ใส่ปุ๋ย ขี้วัวเนี่ยเนี่ยผักชีเก็บแล้ว ผักชีแล้วก็กระเพรา เนี่ย เดี๋ยวจะส่งไปให้ เด็กๆที่กรุงเทพเพราะเราก็กินไม่ทัน เราไม่ได้ปลูกขายเนาะ เราก็ปลูกไว้เพื่อจริงๆผักบ้านเราก็ถูกถูกไม่ได้แพงอะไรแต่ว่า ถ้าเราซื้อเขากินเราก็ต้องซื้อกินแบบ ที่มีสารพิษเนาะเขาก็พ่นยาพ่นอะไร แต่ของเราเราทำแบบธรรมชาติ เนี่ย เราก็จะใส่พวก ปุ๋ยขี้วัว อย่างนี้ นี่ก็คือ ผักปัง ผักปังนี่แกงอร่อยมากเนี่ย เนี่ย มันเป็นผักปังต้นใหญ่ๆมากเลย เนี่ยตอนนี้มันกำมันออกดอกมันมันจะยุบแล้วเนาะ มันมันออกดอกมานานแล้วไอเนี่ย เราก็เก็บ มันกินมานานแล้ว แต่ดูบรรยากาศนี่โอ้โห บรรยากาศดีมากหมอกลงเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ทุกๆคนเห็นไหมว่าบรรยากาศที่บ้านดีมาก เราก็มีความสุขอยู่ กับผักกับอะไรที่เราปลูกนะเราเห็นมันขึ้นงามอะไรเราก็ มีความสุขอะถึงว่าเราจะไม่ได้ทำขายทำอะไร นะ เราก็ทำไว้กิน มันปลอดสารพิษ มันก็มีความสุขของเราเนาะ ปลูกผักไว้กิน ไม่ต้องดูแลอะไรมากอะ เรา เราไม่ต้องปลูกมาก ปลูกรุ่นนี้รุ่นนี้เสร็จเดี๋ยวรุ่น เล็กๆพวกนั้นเขาก็จะขึ้นมาแทน เนี่ยเดี๋ยวพวกรุ่นนี้ก็จะขึ้นมาแทน นี่ก็โหระพา มีโหระพา ผักสวนครัวเราก็ทำไว้ เนี่ยมันก็จะมี เหมืองน้ำ เนี่ยเราก็จะใช้น้ำในเหมืองเนี่ยลด ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกๆคนขอให้ทุกคนมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่แจ๊คกี้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ๆเข้ามาดูก็ขอให้กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามชีวิตแม่แจ๊คกี้ที่อยู่บ้านนอกนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ